สวัสดีทุกๆท่าน เรามาดู Transit ของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ที่มีมุมที่ต่อต้านระหว่างดาวยูเรนัสกับ Sun ดาวอังคารกับดาวพลูโต และพลังงานที่เชื่อมต่อระหว่างดาวอังคาร ดาวยูเรนัส Sun และดาวพลูโต ซึ่งมีตรีโกณที่สวยงามระหว่างดาวพลูโตและดาวยูเรนัส เพื่อความ support ของการเปลี่ยนแปลง ในส่วนของ full moon ในราศีพฤษภ เป็นราศีของผู้รับเนาะ ดังนั้นจึงเป็นราศีที่มีเสน่ห์มาก จึงเตือนสติเราตลอดเวลาว่าเราเป็นคนที่รับพลังบวกหรือลบ เพื่อมีความรู้สึกว่าคุณต้องพิสูจน์และฝืนใจทำสิ่งต่างๆหรือเปล่า และช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการมีสติ ยอมให้ตัวเองได้เป็นฝ่ายรับบ้าง โดยแยกพลังงานว่าไหนพลังงานบวก แล้วก็อันไหนเป็นพลังงานลบ และยอมให้ตัวเองรู้สึกถึงความสบายใจในสิ่งนั้น และเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาและความสุข ดาวพลูโตกำลังจะหมดเวลาในราศีมังกร ซึ่งเป็นราศีแห่งการปกครองที่ใช้อำนาจ และในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ดาวพลูโตจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงผ่านสู่ยุคใหม่ จิตสำนึกแบบใหม่ รูปแบบวิถีชีวิตแบบใหม่ด้วย วิธีเก่าๆ รูปแบบเดิมๆ ก็จะค่อยพังลงไป และนั่นก็อาจจะเป็นชีวิตของคุณก็ได้นะ ถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน สรุปคุณจะลบทิ้งวิธีเก่าๆ ในการทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างไร โดยเฉพาะวิธีเก่าๆนั้นไม่ได้ทำให้คุณสนุกกับชีวิต คุณจะมีสติอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นได้อย่างไร คุณจะหยุดคิดกับตัวเองว่าคุณไม่ดีพอได้อย่างไร นั่นก็คือธีมของพระจันทร์เต็มดวงในราศีพฤษภ สู้ๆเนอะ